Yeah, talk is cheap, boy, stop it. Got my love, that's a real big profit. Diamonds in it, flawless, yeah.
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พอพอเอาใจเลยเอาใจเป็นแบบอีกตลาดหนึ่งเลยนะคะ คือทุกคนอาจจะเห็นว่าพอพอชอบแต่งโตอินชอบแต่งเกาหลีบ่อยๆ ใช่ปะทุกคนอันเนี้ยเราตีตลาดใหม่แล้ว เป็นลุคที่พอแต่งแหละ แต่ว่าแต่งไม่ค่อยบ่อย วันนี้ก็เลยเออเฮ้ยเดี๋ยวมาตีตลาดกันนะคะ วันนี้จะมาแต่งลุคเป็นแบบว่าสายฝอคุณแม่ คือพูดเลยว่าด้วยความซัมหมอก summer อะไรบรรยากงบรรยากาศความร้อนระอุของบ้านเรานะคะมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันดูเซ็กซี่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเออเผื่อจะมีสาวแซ่บสาวเซ็กซี่มาดูคลิปกันบ้างนะคะเดี๋ยวพอแบบมาแชร์ how to ลุคนี้ให้ดูกันเลยลุควันนี้ไม่ลงรองพื้นอีกเช่นเคยนะคะทุกคนพอพอใช้เป็น conceal พร้อมในการลงทั่วหน้านะคะแล้วก็ trick ในการลงเนี่ยวันนี้เนี่ยพอพอมีรอยเข้มเยอะมากๆเลยนะคะใครที่แบบว่ามีรอยสิวเข้มๆสิวนูนๆเนี่ยวันนี้บอกเลยว่าหน้าพอพอเหมาะกับอันนี้สุดๆนะคะเดี๋ยวพอมาแชร์ trick กันเลยจ้าไปดูกันเลยจ้า มาอันดับแรกนะคะทุกคนมาพูดถึงในส่วนของแบบว่าโครงหน้าของสาวเอเชียกันก่อนคือพอพอเนี่ยก็เป็นสาวเอเชียใช่ไหมเป็นสาวเอเชียที่แบบว่าอยู่ในไทยที่แบบว่าอีกอีกอย่างหนึ่งคือคนเอเชียปกติแล้วเนี่ยเขาจะแบบเป็น feel ว่ามีหน้ารูปไข่มีหน้ายาวแล้วก็เนื้อเยอะนะคะทุกคนส่วนฝรั่งเนี่ยก็จะเป็น feel แบบว่าหน้าสั้นแล้วก็โครงหน้าค่อนข้างที่จะชัดนะคะทุกคนซึ่งถ้าเกิดว่าสาวเอเชียจะไปแต่งสายฝอเนี่ยมันก็จะเป็นจะต้องมีการปรับโครงหน้ากันนิดนึงใช้ makeup ในการปรับโครงหน้านะคะแต่ว่าพอพอเนี่ยคือจัดอยู่ในอีกหมวดหนึ่งตรงที่อะไรรู้ปะหน้าชัดไปหมดเลย <laughs> หน้าชัดไปหมดทุกอย่างทุกส่วนโหนกชัดอะไรชัดกรามชัดคือชัดไปหมด jawline ชัดไปหมดเลยนะคะทุกคนเพราะนั้นอ่ะพอพออาจจะไม่ต้องปรับเปลี่ยนเยอะนะคะใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยก็สามารถเอา how to ลุคนี้ไปปรับใช้กันได้นะคะสำหรับการแก้ไขโครงหน้าต่างๆนะคะทุกคนอันนี้ลงเป็นแบบมอยเจอไรเซอร์ตัวเดียวพอเพราะว่าตอนนี้ผิวคือเย็นมากวิธีการเช็คนะคะทุกคนว่าผิวเนี่ยมันเย็นมากพอสำหรับการรับ makeup แล้วหรือยังให้เราเอาหลังมือแตะแล้ววัดกับคอคนเราอะปกติแล้วอะคอมันจะมีความร้อนอยู่นั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าหน้ามันไล่เลี่ยกับคอเนี่ยไม่ใช่แล้วผิวที่ดีนะคะสำหรับการรับ makeup ขั้นตอนต่อไปคือหน้าเนี่ยจะต้องเย็นกว่าผิวตรงคอนะคะทุกคนก็คือพร้อมแล้ว ลง skincare เรียบร้อยแล้วนะคะพอพอจะขออนุญาตทำการเป่านิดนึงให้มันแบบเซ็ตตัวนะคะสำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้มีเวลามากมายในเรื่องของการมานั่งรอให้มันแห้งก็ใช้พัดลมนะคะ ช่วยได้เยอะ แล้วเดี๋ยวพอพอจะทำการปรับสีผิวลงมานะคะแบบว่ามีรอยเข้มๆตรงบริเวณข้างแก้มมาเยอะอย่างเงี้ยคือการปรับสีผิวลงไปเลยให้มันแบบเข้มนะคะ แล้วค่อยทำการเพิ่มไฮไลท์ขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้โครงหน้าเราชัดขึ้นหนึ่ง สองคือมันจะปิดรอยได้เนียนกว่านะคะทุกคน วันนี้พอพอใช้เป็น conceal พร้อมนะคะ ใช้เป็น Duo Dark นะคะทุกคนค่ะในการลงไปเลยนะคะ ให้มันปรับรูปหน้าปรับสีหน้าไปเลยนะคะ ทุกคนนี่ conceal ของเราเห็นปะคือมันจะมีรอยเข้มเยอะมากๆทุกคน คือทุกคนอาจจะนึกภาพกลไกไม่ออก คือมันเป็นการที่เราอ่ะเอาผิวเราอ่ะให้มันลงไปเข้มเท่ากับรอยที่มันเข้มมากๆ ถ้าเกิดอยากให้มันไฮไลท์มันก็จะแบบไปไฮไลท์ตรงส่วนอื่นๆเอาอ่ะไม่ต้องกลัวเปลืองนะคะ ทุกคนตัวนี้หลอดจิ๋วแต่แจ๋วมาก เกลี่ยได้เลยนะคะ ทุกคนใครอยากจะแบบว่าปล่อยให้มันหนึบติดผิวนิดนึงก็ได้นะคะ แต่ว่าพอพอก็จะเกลี่ยไปเลยเพราะว่าในการลง layer แรกเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องให้มันแบบปิดมิดแบบว่าไม่เห็นรอยเลยนะ คืออย่างที่บอกว่าเรากำลังทำงานอยู่กับสีนะคะ ทุกคนพอมันลงมาเข้มแล้วเนี่ยมันก็จะจางได้เยอะมากๆอยู่แล้วนะสิวอะตรงนี้คือแบบ โอ้ไม่มากนอนดึกทุกวันด้วยอะตอนนี้ตอนแต่งแรกๆอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยหน้าฉันยังไงนะมันต้องยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใจเย็นเกลี่ยไปก่อนแล้วถ้าจะเอาให้ safe ใช่ป่ะทุกคนก็คือลง layer หนึ่งเอาพัดลมเป่าเลยให้มันหนึบติดผิวถ้าไม่ชัวร์ไงเข้าใจผิดป่ะเป่าเลยไม่ต้องนานสักประมาณแบบว่าสิบห้าวิอะไรอย่างเงี้ยยี่สิบวิถ้าเรารู้ว่าเราจะลงคอนซีลเลอร์หลายชั้นใช่ป่ะทุกคนหรือว่าลงอะไรก็แล้วแต่หลาย layer ไม่ว่าจะเป็นทั้ง skincare ทั้งตัวรองพื้นทั้งตัวคอนซีลเลอร์อะไรเงี้ยถ้ารู้สึกว่าไม่ชัวร์ว่าเรามีเวลาในการแต่งหน้าน้อยมากแค่ไหนอะเอาพัดลมเป่าทุก layer มันจะช่วยได้มากๆนะคะเพราะมันจะทำให้หนึบติดผิวขึ้นมากขึ้นนะทุกคน ก่อนที่เราจะไปลง contour แบบว่าทำกรอบหน้ากันอีกทีนึงนะคะ อันนั้นก็คือเป็นอีก part หนึ่งแล้ว แต่ว่าอันนี้ part ของผิวจะจบกันที่เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะทุกคน พอพอจะทำการลงเป็นไฮไลท์ให้กับผิวเรานะคะ ก็ลงไปตรงบริเวณที่มันแบบว่ากระทบแสงเลยนะคะ คือหลายๆคนอาจจะเคยเห็นแบบว่าคอนซีลเลอร์ที่เวลาฝรั่งเขาลงเขาชอบลงเป็นสามเหลี่ยมแบบว่าลงมาจนถึงตรงนี้ใช่ปะก็ลงได้ ถ้าอยากลงนะ <laughs> พอพอก็จะไม่ได้จุดเยอะ เอาแค่ตรงที่มันแบบจะเป็นไฮไลท์ของหน้าเราคือตรงบริเวณกลางหน้าทั้งหมดนะคะทุกคน จริงๆแล้ว point หลักอะถ้าเกิดว่าหลายๆคนไม่ได้แบบว่าแต่งหน้าใส่ฝอแบบวันนี้ก็คือเอาเทคนิคเนี้ยไปใช้กันได้ทั้งหมดอาจจะลดทอนในส่วนของแบบเบอร์ศูนย์หนึ่งออกก็ได้ อาจจะลดทอนเบอร์ศูนย์สองออกก็ได้ หรือลดทอนเบอร์ศูนย์สามออกก็ได้แล้วค่อยแบบว่าข้ามมาหนึ่งมาสองเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่แต่ว่าวันนี้เราต้องการงานอึบงานปรับโครงหน้านะคะ เราก็เลยจำเป็นจะต้องแบบว่ามีความอึบนิดนึงเห็นไหมคือมันจะมีความแบบว่าป๊อปขึ้นมาเลยนะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่งเนี่ยก็คือแบบทำหน้าที่ในการทำให้ผิวพอพอมันป๊อปขึ้นนะคะ เนี่ยแล้วให้ดูนะว่าเวลาเราใช้พับเกลี่ยถ้าเกิดคอนซีลเลอร์ไม่ดีจริงลงหลาย layer แบบเนี้ยคราบแล้วนะคะต้องพูดอย่างนี้พอพอเตรียมผิวดีด้วย ต้องเตรียมผิวให้มันมีความชุ่มชื้น ผิวหนึบกำลังดีรับกับตัวเครื่องสำอางนะคะทุกคน ถ้าเกิดทุกคนปล่อยให้ผิวมันแห้งมันเป็นขุยเงี้ยลงเครื่องสำอางไงมันก็ไม่สวย มันก็แบบว่าไม่กินเข้าสู่ผิวนะคะทุกคนคือหลาย ๆ อย่างมันต้องช่วยกันเด้อบางทีก็อย่าไปฝากความหวังไว้กับขั้นตอนขั้นตอนเดียว นี่คุณอาหน้ากริบมาก วันนี้ไม่มีรองพื้นเลย มีแค่คอนซีลเลอร์พร้อมอย่างเดียวนะคะ และให้ดูหน้าใกล้ ๆ ซูมเข้ามาได้เลยว่าผิวไม่มีรอยต่ออะไรใด ๆ ทั้งสิ้น นี่เห็นไหม ไม่มีรอยต่ออะไรเลย แล้วหน้าเนียนกริบไม่หนาจนเกินไปด้วยเจเลิศมาก ต่อไปนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มในการปรับโครงหน้าขึ้นให้มันชัดขึ้นอีกนะคะ ด้วยการใช้ contour นะคะทุกคนวันนี้พอพอใช้เป็น Rare Beauty เลยจ้า shape ที่พอพอจะจุดนะคะ คือต้องดูอย่างนี้ว่าเราต้องการจะลบอันไหนเราต้องการจะเน้นอันไหนให้มันชัดขึ้นนะคะ หน้าพอพอที่จะต้องมีทำการลบอะแค่ส่วนเดียวก็คือตรงตรงนี้นิดเดียวพอพอก็จะจุดไว้แล้วก็เกลี่ยเลยพอพอก็จะเกลี่ยลงมาอย่างนี้เลย แล้วเหลือๆในแปรงลากมาอย่างตรงนี้เลย เพื่อทำให้โครงหน้าเนี่ยมันตอบชัดขึ้น แต่พอจะไม่ต้องการให้มันเยอะขนาดนั้นเพราะทุกคนเพราะว่าตอนนี้หน้าพอก็มีความตอบอยู่แล้วด้วยโครงหน้าเอง ฝั่งนี้เหมือนกัน เสร็จปุ๊บเราจะมาทำในส่วนของ jawline กันนะคะ คือพอพอเนี่ยจริงๆก็มีอยู่แล้วแหละ jawline แต่ว่าเน้นเพิ่มอีกหน่อยพอพอไม่ได้ชมตัวเองพอพอแค่บอกเฉยๆว่าพอพอมีอันนี้ อันนี้ก็คือ เวลาเราทำนะคะ อยากให้มันธรรมชาติคือเรา blend ลงทั้งหมดทุกคน มันก็จะให้เป็นเงาคอกับเงาตรงเนี้ยมันขึ้นมา ความเงาความอะไรมันก็จะมาแล้วเจ๊แต่เดี๋ยวพอพอขอแบบเหลือๆเหลือๆนะ อันนี้เอาเหลือๆเลยนะ หน้าผากนิดหน่อย เพราะว่าพอพอเนี่ยเป็นคนหน้าผากแคบนะคะทุกคน ถ้าใครเป็นคนหน้าผากกว้างอยากลดพื้นที่หน้าผากก็เอา contour ไปใส่ได้นะ ในส่วนของจมูกจะแมกนะคะเจ๊ก็บีบแคบเลยฝรั่งอ่ะเขาจะชอบให้สันจมูกมันมีความแคบๆนิดนึง และบอกเลยว่าการ contour จมูกนะจะมหัศจรรย์ขึ้นอีกทีตอนเราใช้แป้งทำเป็น feel แบบ guideline หลอกๆเล่นๆไปก่อน ให้มันเข้ามาในนี้เลยนะคะทุกคนการบีบให้รูปตาแล้วมันดูแบบเซ็กซี่เหมือนคนแบบตาปืออย่างเงี้ยตลอดเวลาคือตรงเนี้ยมันจะต้องแบบว่ามีช่องของ contour นิดนึง แล้วก็วันนี้ไหนๆแล้วอะไหนๆก็ไหนๆอะเข้าใจผิดปะพอพอก็ดึงตาให้มันแบบเฉี่ยวแล้วใช่ปะพอพอก็จะทำให้ตัวหางตาเนี่ยมันดูแบบดูขึ้นไปหาขมับรักกับขมับมากขึ้น สนิทกับขมับมากขึ้น แล้วก็เหลือๆในแปรงปากเป็นเชอรี่ขึ้นได้อีก ถ้าเกิดว่าเราอยากดูเด็กเคยเห็นเด็กแบบว่าเด็กเล็กๆปะคือมันจะตรงเนี้ยจะแคบมาก เพราะนั้นก็คือทำให้มันเหมือนแบบว่าเป็นเงาจมูกอะลดตรงนี้แล้วก็ปิดปลายจมูกนิดนึงฝรั่งชอบจมูกเฉิดๆแก้มนะคะ วันนี้พอใช้เป็น Rare Beauty เหมือนกัน สีอันนี้ชื่อสีว่า Bliss นะคะ เวลาลงแก้มเด้อพอพอก็จะลงเฉียงๆอย่างนี้ เพื่อทำให้รูปหน้ามันดูแบบว่าให้มันดึงอะเออนั่นแหละ เอาแปรง contour นี่แหละมา blend แล้วเวลา blend นะคะพอพอจะ blend ลง ให้มันดูแบบว่าเฉี่ยวมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดึงลงแบบนี้ให้มันไปรวมกับตัว contour อันนี้เป็นสีที่พอพอเลือกมาแล้วแบบว่าใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าเราจะแต่งฝออาจจะเข้มกว่านี้อีกหน่อยได้นะเดี๋ยวขอเพิ่มอีกสีหนึ่งแล้วกัน อันนี้เป็นโอ้ My Blush นะคะ ทุกท่านเบอร์ สิบเอ็ด เด้อเพิ่มเติมเข้าไปนะคะทุกคนให้หน้ามันมีความแบบว่าสี blush มันเข้มกว่านี้อีกเพราะว่าเมื่อกี้เราลง contour ค่อนข้างที่จะเข้มคือใครมีโหนกอ่ะอันเนี้ยลุคเนี้ยคือได้เฉิดฉายนะ ปัดคางนิดหน่อย เดี๋ยวไปเซตแป้งกันเลยจ้า วันนี้ใช้เป็นของคาซานนะคะทุกคนเซตลงไปเลยนะเจ๊ไม่ห่วงอยู่แล้ว บางคนเขาก็แบบอยากได้ผิว matte ไงคนที่แบบแต่งฝออะเซตตรงไหนบ้างก็เซตทั่วหน้าแหละเซตทั่วหน้าก่อนให้มันแบบว่าผิวมันแห้งก่อนประมาณนึง แล้วเดี๋ยวเราจะไปเพิ่มความฉ่ำความอะไรเดี๋ยวค่อยไปฉีดตัวสเปรย์น้ำหลอกน้ำแร่เอาทุกคนเอ้ยใช้แป้งกันเถอะถ้าเกิดว่าอยู่ในประเทศไทยนั้น มันไม่ได้แบบว่าร้อนเหมือนประเทศอื่นนะเพราะพอเคยไปเที่ยวเกาหลีหน้าร้อนมาพอมันร้อนใช่ปะมันร้อนที่เป็นร้อนแบบร้อนแสบเข้าใจไหมร้อนแสบมันจะไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราก็ร้อนแสบแต่ว่าบ้านเราจะมีความชื้นๆคือหน้ามันแอบหยืดๆแต่ถ้าเกิดว่าพอพอไปหน้าร้อนที่เกาหลีมาใช่ปะเฮ้ยมันร้อนแต่มันไม่หยืดนะเว้ยมันร้อนมีเหงื่อแต่เหงื่อมันไม่ทำให้หยืดอะไม่ไม่รู้ว่าเข้าใจไม่รู้ว่าเข้าใจไปเองป่ะทุกคนแต่ว่าพอพอก็ถามหลายคนนะพี่ๆที่เขาอยู่ที่นั่นเขาก็บอกว่าอยู่เกาหลีหน้าไม่ค่อยหยืดตอนนี้หน้าเราก็คือแบบหน้าเรามีความชัดประมาณนึงใช่ป่ะทุกคนแต่พอพอจะมาเพิ่มแสงและเงาเมื่อกี้ทำให้หน้า matte แต่จะมาเพิ่มแสงและเงาให้กับหน้างงไหมอันนี้เป็น product ของ Hourglass พอพอจะลงไปแบบบริเวณกว้างๆนะคะ ทุกคนทับกับตัว blush on เมื่อกี้ลงไปเลย เพื่อให้มันหน้ามันดูแบบว่าบลอนซ์ขึ้นอีกนะคะ คือจะลงแบบว่าไม่ได้แบบเป็น shape แบบคมๆเหมือนตัว contour ที่เราลงแบบเนื้อครีมแหละทีเนี้ยคือเวลาเราลง bronzer อะไรหลายๆคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยพี่หนูลงแบบ contour ได้เลยป่ะก็ลงได้ แต่ว่ามันก็จะเงาไปหมดไงเข้าใจผิดปะคือหลักๆหน้าที่ของ bronzer คือมาช่วยเรื่องแสงนะคะ มาช่วยเรื่องของการกระจายแสงต่างๆ อยากทำให้หน้ามันมีความ tan ขึ้น ก็ใช้ bronzer ในการปัดกว้างๆอะไรอย่างงี้ คือถ้าเกิดว่า แต่งฝออ่ะทุกคนหน้ามันจะนวลหรือมันจะไม่นวลมันอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวปอจะเอาเป็นแบบสีอ่อนๆนิดนึงนะคะ มาแบบว่าไล่ตรงบริเวณตรงนี้ มาเก็บตรงบริเวณขอบสีเข้มอ่ะเข้าใจ feel ไหมมันจะมีขอบสีเข้มอยู่เมื่อกี้ ให้มันมีความแบบว่าละมุนตุนนะคะ palette Hourglass อันนี้ก็เป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องของการกระจายแสงอยู่แล้วไงประมาณนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาลงเป็นตัวครีมบัตรแบบฝุ่นกันนะคะ ไม่ใช่ครีมบัตรแบบฝุ่นอะไรพูดอะไรปัดแก้มแบบฝุ่นลาการ์ดค่ะ เบอร์ศูนย์ห้าปัดแบบว่าเบาๆ เดี๋ยวไปแต่งตากันค่ะ เริ่ม ใช้เป็นอันนี้ของเมเรนดานะ เบอร์ศูนย์สองนะคะ Milk Latte ลงที่บริเวณใต้ตาได้นิดหน่อยนะคะ แต่ไม่ต้องมาก แล้วก็วันนี้จะสังเกตว่าถ้าเป็นลุคปกติเราพอจะลงมาที่ตรงนี้ใช่ปะแต่อันนี้จะไม่ยุ่งอะไรกับหัวตา เพราะเดี๋ยวเราจะทำการเขียนอายไลเนอร์สีดำให้มันแบบว่าตามันเฉียวๆ จริงแล้วสีอายแชโดว์จบแค่นี้ได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าขี้เกียจในส่วนของสายฝอเตรียมผิวนานแล้วเหนื่อยแล้วอะจะแบบว่าแต่งแค่นี้เลยก็ได้ palette Tarte สีนี้ค่ะ Big Ego เยอะนะ Ego อะจะเอามาเน้นตรงนี้นะคะ ให้มันมีเบ้าตามากขึ้น เสร็จปุ๊บใช่ปะทุกคนนี่เทคนิคนะ เทคนิคนะ สีเข้มอะที่เรามาทาปลายตาเอามากดตรงนี้ด้วย ให้ตามันดูแบบว่ากดลงเหมือนแบบปรือๆไอแบ่งอะมันจะอยู่เส้นนี้
เจาะลึก
ไม่เหมือนกันนะทุกคน
เจาะเบ้า
ไม่เหมือนกันนะ ตรงเนี้ยถ้าแบ่งระหว่างสันจมูกจะอยู่เส้นนี้ แต่ตรงเนี้ยเป็นการกดเส้นตรงสันจมูกอะให้มันพื้นที่ตาตรงเนี้ยมันแคเออให้มันแคบลงแล้วไม่ให้มันดูลึกขึ้น
ลึก
มันจะดูแบบเซ็กซี่ ค่อยๆทำเด้อ เมื่อกี้พูดว่าอะไร แต่งตาง่ายๆ เสร็จแล้วตรงบริเวณหางตาเด้อนิดนึง แต่ไม่ต้องลงมาให้มันกว้างอะแต่เน้นดึงขึ้นอย่างนี้ ใครอยากเห็นพอพอลุคนี้ comeback คือเมื่อก่อนนะ แต่งหน้าตอนสมัยทำช่องใหม่ๆนะ ติดตาทุกลุคนะ ต่อให้เป็นเกาหลีก็ติดตาทำไม และพอจะขยับมาใช้เป็นสีแบบประมาณนี้นะคะ ทุกคนในการแบบว่าทำให้ shape ทุกอย่างมันชัดขึ้นสีมันนี้ feel แบบว่าแยกกันมากขึ้นนะคะ
palette เดิม
inliner นะคะของ Can Make เด้อเดี๋ยวพอพอจะทำการเขียนให้รูปตาเนี่ยมันมีความไม่ได้ปิดจนเกินไปใครที่มีปัญหาตาเล็กแต่อยากแต่งตาให้มันเซ็กซี่อย่างพอพออย่างเงี้ยพอพอรู้สึกว่าถ้าเวลาเราเขียน inliner สีดำแล้วแบบเขียนให้มันบรรจบกันหัวท้ายใช่ปะตาดูเล็กมาก แต่อันเนี้ยจะมาลองทำเทคนิคใหม่ๆกันว่า ถ้าเกิดว่าเราเขียนให้มันบรรจบมันยังไงเส้นมันก็ต้องบรรจบกันอะแต่ทำยังไงให้ตามันดูไม่เล็กได้บ้างอะเดี๋ยวลองดูนะทุกคน อันนี้เป็นลองไปพร้อมๆกันเด้อเส้นวันนี้เนี่ยจะมีความไม่ได้เล็กมากนะคะ แล้วก็จะมีความเฉี่ยวเฉียวนิดนึง จะไม่ได้แบบว่าสิ้นสุดที่ตรงปลายตาเด้อทุกท่าน แล้วก็เขียนหัวตาด้วย หัวตาพอๆจะไม่ได้จิกให้มันเป็นแบบคมๆนะทุกคน เขียนหัวตาประมาณนี้ เขียนหางตาประมาณนี้ใช่ปะทุกคน แต่บริเวณปลายตาเนี่ยพอพอจะไม่ได้ให้มันขึ้นไปจบที่ตรงเนี้ย จะให้มันเป็นอย่างนี้ออกไปตรงๆใช่ปะแล้วให้มันเป็น feel นี้นิดนึง มันเหมือนเป็นการบิดเส้นนิดนึงนะทุกคน ทีมงานถึงขั้นดูเล็บเลยว่าพี่พรีมพร้อมตรงแต่งตรงเล็บหรือเปล่าแบบนึงนึง คือพรีมพร้อมต้องการให้ตาพรีมพร้อมมันไม่ปิดอ่ะ มันจะเป็น feel ว่าไม่ให้ข้างในมันปิดจนเกินไป ถ้าเกิดว่าเราเอาสีดำถมข้างในใช่ปะทุกคน มันก็จะทำให้ตาดูเล็กอะเทคนิคนี้นะคะ ทุกคนจะทำให้ตาดูเฉี่ยวจริง แต่ว่าจะทำให้ตาดูไม่เล็กนะคะดาขนตาเด้อจ้า วันนี้ขนตาเราเนี่ยเราจะปัดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาขนตาอะไรมาแซมแซมเอานะคะ คือจะบอกว่าเทคนิคฝออ่ะอยากให้ทุกคนสังเกตขนตาเลย คือแต่งหน้าฝอเนี่ยต่อให้โทนสีฝอหรือว่าไม่อะไรหรือหรืออะไรต่างๆ แต่งตามตอกน้ำตาลอะไร ถ้าเกิดขนตาไม่ถูกต้องก็คือไม่ถูกต้อง คือขนตาเนี่ยยากมากนะ มันจะไม่เหมือนเกาหลีที่แบบว่าจับช่อมี pattern นะอันนี้คือเป็นแบบยิ่งฟูยิ่งสวย ยิ่งฟูยิ่งจึ้งอะไรอย่างนี้มาสคาร่าใช้เป็น Maybelline Sky High นะคะ ปัดไปเลยยีไปเลยให้ขนตาฟู เราอย่าเพิ่งแบบว่าไปห่วงว่าขนตาจะต้องมาทำมาชอกธรรมชาติไม่มี ทุกคนเคยเห็นป่ะแบบฝรั่งเวลาเขาปัดขนตาเป็นก้อนๆทำไมเขาเป็นสวยวะแล้วเป็นเราปัดขนตาก้อนได้ไหม คือเพื่อนอาจจะแกะให้ โอ้ขนตาล่างปัดด้วยนะคะ เวลาปัดขนตาล่างตั้งแกนขึ้น ช่วยได้เยอะ ทำไมเราถึงต้องปัดขนตาในเมื่อเดี๋ยวเราก็ต้องติดขนตาเหมือนเดิม มันจะอีกแบบหนึ่งในแง่ของการที่ความธรรมชาติจริงๆแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าสไตล์ไหน key หลักสำคัญของการมีขนตาคือ ต่อให้ติดขนตาปลอม มันก็ต้องติดให้ขนตาจริงเนียนเข้าไปกับขนตาปลอมด้วย เพราะนั้นมาสคาร่าจะเป็นตัวเชื่อมทางของมัน แต่ทีนี้ในกรณีที่เป็นสายฝอเนี่ยเราจะแค่แซมให้มันฟู แต่ถ้าในกรณีของที่เป็นแบบเกาหลีขนตาจับช่อเราเราติดลงไปก่อนแล้วเอาตัวขนตาจริงไปผสานกับตัวขนตาปลอม แต่อันนี้คือเราแซมไงเพราะนั้นอ่ะเราก็ดูว่าขนตาจริงเราอ่ะมันปัดขึ้นได้เยอะแค่ไหนแล้วเราจะแซมตรงไหนได้บ้างอะไรเงี้ยอันนี้คือเป็นเทคนิคของฝอขนตาปลอมใช้เป็นบุ้งเป็นอะไรก็ว่าไปเด้อเจ๊พอพอก็จะเอามาแซมด้านหลังนะคะ เป็นพวกแบบขนตาช่ออะไรอย่างงี้ ติดลงไปโลดขนตาเอฟมาจากไหนไม่รู้พอพอก็จำไม่ได้ทุกคนเอ้ยติดลงไปเลยสักแบบสองสามช่ออะไรก็ว่ากันไปเน้นความฟูนะคะ หรือจะติดทั้งหมดเลยก็ได้อ่ะไปสู้กับขนตามาประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะเออลืมบอกว่าเมื่อกี้ใช้เป็นขนตาอันนี้นะสองอันนี้เด้ออันนี้หนึ่งแล้วก็โอคิยะอีกหนึ่งไปดูเส้นแล้วไปแคปหากันเอาเองนะทุกคนโอคิยะน่าจะเป็นเบอร์ศูนย์เจ็ดเอ่ออันนี้ไม่รู้ของอะไรเมนไดรี่ไม่รู้ แล้วเดี๋ยวมาเขียนคิ้วกันนะคะ วันนี้พอพอใช้เป็นที่เขียนคิ้วของ Baby Bright เป็นดินสอเขียนคิ้วที่หัวเล็กมากเลยนะแล้วก็สีคิ้ววันนี้เนี่ยจะไม่ได้เขียนให้มันแบบมีความอ่อนแล้วนะ เน้นความแน่นชัดแหละ แล้วก็ความคิ้ววันนี้พอพอจะไม่ได้ให้มันเล็กมากนะคะ เน้นให้มันแบบว่ามีความอุยอุยคิ้วอุยนะคะ ทุกคนไม่ได้เอาแบบยาวมากด้วยนะ เพราะว่าถ้ายาวมากมันจะมาทับอีอันนี้อีเนี่ย <laughs> เน้นสกิดสกิดเติมช่องว่าง feel feel แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอ่ะชีจะเป็นแบบ feel มาสคาร่าปัดคิ้วนะคะ แล้วก็เอามาอันนี้ได้ชีเป็น feel นี้เจ๊ขนคิ้วมันก็จะมีความตั้งอุยขึ้น ปัดย้อนก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ชัวร์อยากให้มันแบบมีความตั้งๆก็ปัดย้อนก่อน แล้วก็ค่อยปัดจัดทรง ใช้เป็น palette ของ Flower Nose อันนี้นะคะ เป็นสีเข้มอันนี้มา contour จมูกเคซึ่งจมูกวันนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาในส่วนของความว่า เฮ้ย จมูกหนูเป็นแบบ feel feel ใหญ่อะพี่ feel จมูกแบบจมูกแบบปีกจมูกใหญ่อะไรเงี้ย คือมันจะมีเทคนิคที่พอไปลองใช้แล้วแบบใช้ได้จริงแต่ไม่ได้ใช้ในอันนี้ให้ดูนะ แต่ว่ามาเมาส์มอยกันว่าพอลองทำการ contour ตามลิซ่าลองไป search ดูนะ contour ตามลิซ่าเฮ้ยจมูกดูเล็กลงจริงว่ะมันจะดูแบบว่าเรียวอะกลับมาที่ Flower Nose สีเข้มนะจ๊ะเชื่อมมาเลย feel คือให้ตรงนี้มันแบบเชื่อมมาจากตา มันจะทำให้ตาดูปรือดูแบบเซ็กซี่อืออะแล้วก็ปิดปลายจมูกเหมือนเดิมปอเขาจะชอบแบบจมูกรันๆกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ลดพื้นที่ มันจะเป็น feel เหมือนหน้าแมวนิดนึงนะ อ่ะ ยังไม่จบค่ะ ความชัดความอะไรของหน้า ความแบบจมูกเล็กอะไรเงี้ย มันจะชัดขึ้นได้อีกจากการเราลงแป้งขาวนะคะ พอพอเคยบอกไปหลายคลิปแล้วแหละ คือมันจะ มันจะช่วยกัน คือเงาอ่ะ มันไม่ได้มีแค่ดำไง มันจะมีขาวด้วยนะคะ พยายามใช้แปรงที่มันมีความแน่นๆ ถ้าแปรงแน่นเนี่ยมันจะช่วยได้มากๆในเรื่องของการคุมทิศทางนะคะ เพราะว่าแป้ง แป้งขาวเนี่ยมันไม่สามารถลงฟุ้งได้ เพราะว่ามันเราต้องการให้มันแบบเป็น shape คมใช่ไหมล่ะ แล้วก็เก็บปลายจมูก ถ้าอยากให้มันเล็กลงปาดลงนี้ค่ะ ปาดลง มันก็จะแคบเข้ามา ตัวแป้งขาวก็คือ palette เดียวกันกับของ Flower No เลยนะ ใน palette เดียวกันเลย ถ้าใครมี palette นี้ก็ใช้แป้งขาวในนี้แหละ แต่ตอนนี้กำลังคิดว่าจมูกมีความสั้นไป เราจะแก้ไขกันด้วยความดึงลงมาอีก ลิปสติกวันนี้เลือกไม่ได้จริงๆ คือขออนุญาตแบบว่าลองทั้งสองอันแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นกาล่ากามิเก้เบอร์หกนะคะทุกคน Let 'Em Down นะคะ เดี๋ยวจะเขียนขอบไปก่อน คือลิปกาล่ากามิเก้อันนี้นะเฮ้ยเลยอ่ะโคตรจะเลิศทำสีอะไรถูกต้องอ่ะ เขียนปากแบบใส่ฝอนะคะ ก็จะให้มันมีความกลมๆเป็นลูกเชอรี่นิดนึง มันจะเป็น feel แบบว่าไม่ได้แบบมี shape มีอะไรมากมายนะ จะเป็นเน้นกลมๆ จืดๆเลย lip liner อันนี้ใช้ง่ายมาก เปลี่ยนมาใช้เป็นอันนี้นะคะของ Black Nana นะทุกคนเป็นแบรนด์จีน เบอร์ศูนย์สี่นะคะทาลงไปเลย นี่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 มันจะเป็น feel นี้ มันจะเป็น feel นี้ ลิปจีนนะเนี่ย แต่ดูทำเฉดสีดินะเป็นสีนี้ สีแบบว่ากะปิกะปิงงง feel นี้นะ สวยนะเจ๊และอีกฝั่งหนึ่งชีเป็น gloss ไง อ่ะพอพอจะลองลิปให้ดูหลายๆสีแล้วกันทุกคน อ่ะ อันนี้เป็นแบบว่าออกองน้ำตาลน้ำตาลนะ ถ้าแบบว่าอยากให้ลุคมันดูแบบเออเฮ้ย คมแบบว่าฝอ origi อะไรอย่างงี้ ร่วมสไลหมุยนิดนึง นี่เห็นไหมโอเคทุกคน เดี๋ยวพอพอจะมาแชร์เทคนิคนะคะ คือเมื่อกี้เลือกสีลิปมาประมาณแบบว่าหลายสีหน่อย แล้วก็เนื้อมันเป็น feel แบบว่า light ๆ ไม่ได้เป็นเป็นเนื้อที่แบบว่ากลบได้สีปากได้ขนาดนั้นนะคะทุกคน คือจะบอกว่าเนื่องจากสีปากเราอ่ะมันมีแบบว่าพื้นอยู่แล้วใช่ปะพอพอก็เลยจะมาแชร์เทคนิคว่าถ้าเกิดว่าจะทาลิปสีประมาณนี้ให้มันออกมาได้แบบนี้ทำยังไง ถ้าเรามีคอนซีลเลอร์อยู่ในมือสามารถใช้คอนซีลเลอร์ในการกลบขอบปากได้เลยนะคะทุกคนมันก็จะเป็นการแบบว่าลบสีปากเดิมออกไปนะคะแล้วก็ลบไปเลยทั้งปากนะบางทีมันลบแค่ขอบปากก็ไม่พอเราต้องการปรับพื้นปากให้มันมีความสว่างที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมทุกคน เสร็จแล้วเราจะมาทาลิปกันนะคะ เบอร์สิบสี่นะคะ ทุกคนอันนี้ลาการเบอร์สิบสี่นะ ก็จะมีความเห็นสีที่แท้จริงของน้องมากขึ้น แต่อันนี้คือซีดได้ไหมทาลงไปก่อนแล้วกัน feel นี้นะอันนี้ก็จะให้แบบอีกอีก mood อารมณ์หนึ่งแล้วนะพอพอขออนุญาตเจือสีแบบว่าแดงๆเข้าไปนิดนึง ให้สีมันดูแบบไม่กระตกกระตากจนเกินไปในส่วนของความนูดนะคะ เจือได้อีกไหมเจือได้อีกนะ ไม่จบหรอกคนเราจะทาลิปสีเดียวไปทำไม เบอร์สิบเก้านะคะทุกคน feel นี้เห็นปะพอพอคิดว่าพอพอน่าจะเคาะเป็นสีนี้ได้ทุกคนจะได้อีก mood อีกอารมณ์นึง เดี๋ยวขอไปใส่คอนแทคเลนส์ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันที่ finish look เลยจ้า
Can't find this anywhere. Just wait. When you see me, you'll Be like, uh-huh. Turn around and you'll be like, uh-huh.
เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เสิร์ฟแบบสายฝอแบบว้าย oh my เนี่ยแหละคือเป็น feel แบบว่าปลุกความเซ็กซี่เซ็กสอกในตัวคุณเข้าใจ feel ป้าคืออันนี้คือแบบว่าเป็นลุคที่พอๆก็ไม่ค่อยได้แต่งนะคะทุกคนแต่พอแต่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมี inner มันมีจะลงจะอะไรแต่จริงๆแล้วปะของพวกนี้มันอยู่ที่ข้างใน ต่อให้ makeup ได้แต่ inner ไม่ได้ก็จบเข้าใจ feel ป้าเพราะนั้นอ่ะพยายาม balance กันไปด้วยนะคะ ใครที่อยากจะไปลองแบบแต่งหน้าบอกเปลี่ยนลุคตัวเองนะคะ ก็ลองดูลุคนี้กันได้นะคะทุกคนบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ แต่งตามได้ง่ายเลย แล้ววันนี้อย่าลืมว่าพอไม่ได้ลงรองพื้นด้วยนะคะ ลงแค่คอนซีลเลอร์หน้ากรึบแบบนี้เลยนะคะ เจเจค่ะยังไงก็ไปลองหาตามกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ที่ลุคหน้าจ้ะบ๊ายบา
ใครอยากให้ทำลุคไหนเมนมาโน
ย ใครอยากให้ทำลุคไหนก็คอมเมนต์มาเด้อมาคุยกันเด้อขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายมั่วมั่ว
Goodbye. Goodbye.
มั่ว goodbye บ๊ายบาย
เอาเกาหลี Goodbye.
goodbye <laughs>